แล้วฉันก็ได้รู้ว่าเธอนั้นสำคัญ
ไงหญิงสบายดีไหมวะ สบายดีวะมึงอะสบายดีเปล่า สบายดี พักนี้ไม่ค่อยเจอไอ้บูมเลยเนาะ นั่นดิ เฮ้ยวัยรุ่นสบายดีไหม สบายดีไม่เจอตั้งนานสบายดีนะ
สบายดีอยู่แล้วไอ้น้อง
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่วะ
นั่งคุยกันไม่เห็นเลย
โอ้ก็เหมือนเดิมเลยนะ
สบายดีไหม
สบายดีแล้วมึงอะสบายดีไหม
สบายดี
เออได้มาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตากันสักที เม้งไปเข้าห้องน้ำกันปะป่ะป่ะป่ะ
เฮ้ยโอม ยืมตังค์1,500ดิ
ของเก่ายังไม่ถึงหมดเลย2,000
เออกูมีแต่กูใช้แน่
กูว่ามีทุกที่เลยวะโอ้
มึงจะให้กูยืมมาล่ะ
เออ ไม่เอาไม่ให้ยืมไม่ให้ยืม
มึงไม่ให้กูอยากรู้มึง ที่มึงไปเที่ยวกับแฟนมึงกิ๊กมึงอ่ะ
อ่ะ อ้าวงั้นมึงเอาเรียกกูให้และอีกเดือนนึงมึงต้องเอาคืนกูให้หมดนะ
รู้เรื่อง
เนี่ยโบมมึงยังไม่ไล่มึงจะคืนเนี่ย
ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
เอามึงจะไหมอ่ะ
ไม่รู้ครับ
แล้วฉันก็ได้รู้ว่าเธอนั้นสำคัญมากเพียงไร แต่ฉันความรู้สึกช้าเพราะว่าตอนนี้เธออยู่แสนไกล คิดถึงเธอทุกครั้งฉันยังคงเสียใจและร้องไห้ ฉันคิดว่าจะไหวแต่เธอรู้ไหมฉันทำไม่ได้ ฉัน เพิ่งเข้าใจ โลกที่ไม่มีเธอเป็นอย่างนี้โปรดกลับ